สวัสดีค่ะทุกๆคน สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะสำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้น3รัฐนะคะ ได้แก่รัสเซีย เยอรมัน และอังกฤษนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ประจำวันที่1นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ 65 นะคะ รัฐแรกนะคะ รัสเซีย รัสเซียคืนนี้ให้ติดรูดเบิ้ลนะคะ คืนนี้รัสเซียให้รูด3ค่ะ เจาะเม็ดเดียว32นะคะ หุ้นรัสเซียรูดเบิ้ลรูด3เจาะ32นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันนะคะ ประจำวันที่ 1 เดือนกุมภาพันธ์ 65 นะคะ หุ้นเยอรมัน หุ้นเยอรมันคืนนี้ แอดให้รูด0นะคะ เจาะเม็ดเดียว 05 ค่ะ หุ้นเยอรมันรูด0เจาะ05 นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษนะคะ ประจำวันที่1นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ 65 นะคะ หุ้นอังกฤษ หุ้นอังกฤษคืนนี้นะคะ แอดให้รูด8ค่ะ เจาะเม็ดเดียว89นะคะ หุ้นอังกฤษรูด8เจาะ89นะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้กันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ